เผยภาพใน ไอ จี แอฟอัญเชิญพระเกี้ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้วันนี้ขอนำเสนอเผยภาพในอดีตแอฟทักษอรอัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ห้าสิบห้าครับ เพื่อนๆครับก่อนจะฟังข่าวนี้กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับและเมื่อฟังข่าวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีรูปของคุณแอฟนะครับตอนตอนที่เธอยังเป็นนักศึกษาเนาะเออเห็นแล้วรู้สึกยังไงเนาะแล้วฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ บอกเล่าความประทับใจกันให้ฟังด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีคนมาพูดถึงคุณแอฟด้วยนะครับอืมพูดถึงแบบตอนที่คุณแอฟเป็นนักศึกษาเนาะว่าเฮ้ยเธอเป็นยังไงอะมาฟังกันเลยครับ แอฟทักษอรนักแสดงชื่อดังได้โพสต์สวมเชื่อเซียของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบสามซึ่งแอฟเป็นศิษย์เก่าจากรั้วจามจุรีคณะนิเทศศาสตร์อีกทั้งเจ้าตัวนะครับยังเคยเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ห้าสิบห้าครับเพื่อนๆเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็นี่ฮะสำสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญรหัส สี่หนึ่ง นิเทศจุฬารุ่นสามสิบสี่ทางด้านปุ๊กกี้นะครับนี่เห็นไหมครับทางด้านคุณปุ๊กกี้ปวีนุชเคยเล่าในรายการทอล์กกระเทย อี พี ที่สิบหกว่า นี่นะ ผมอ่านเมื่อกี้ละลองฟังดูนะ ทุกครั้งที่แอฟเดินลงมาจากตึกคณะเหมือนมีรังสีเรือนรองแผ่ออกมาแบบเอลซึ่งทุกคนในคณะที่กำลังคุยกันอยู่ต้องหยุดเพื่อมองเธอการเคลื่อนไหวการเคลื่อนตัวของเธอนั้นจะช้าๆ smooth เหมือนกับเธอลอยได้นี่คือความดีงามของโลกใบนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆผมนี่ขนลุกเลยนะเฮ้ยจริงๆอ่ะเฮ้ยจริงๆอ่ะดูรูปกันซะหน่อยเนี่ย เป็นยังไงเธอได้อัญเชิญพระเกี้ยวผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะใครที่ฟังอยู่และมีเพื่อนที่เคยอัญเชิญพระเกี้ยวหรือว่าตัวคุณเองเคยอัญเชิญพระเกี้ยวคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะเออแล้วถ้าโดนใจเนี่ยผมจะปักหมุดให้เลยเนาะอืมเพราะเชื่อว่าทุกคนอาจอยากจะอ่านความรู้สึกจริงๆเนาะจากคนที่แบบเคยได้อัญเชิญพระเกี้ยวอืมนั่นแหละครับ นี่ครับนี่ฮะ เออเป็นยังไงเลยครับน่ารักจิ้มลิ้มเนาะตอนเธอแบบเออเนี่ยอะไรนะเป็นนักศึกษาครับ เนี่ย เออ อ่ะตอนไหนสวยกว่าก็ลองพูดกันดูเนาะแต่ผมว่าสวยทั้งคู่นะสวยคนละมุมนะเออสวยแล้วสวยต่างวัยไปอ่ะนะเออนั่นแหละ นี่นี่รูปล่าสุดนะครับผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วเนาะไปดูในช่องของผมนักข่าวอินดี้ได้เลยนะเพราะตามติดคุณแอฟตลอดเลยจริงๆนี่ฮะ อ่าสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับอืมและก็ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจาก tvpoolonline นะครับที่ได้นำเสนอข้อมูลให้เราได้รับชมกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนี่ครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกที่ได้ยินด้วยนะครับ